สืบเนื่องมาจากคลิปเมื่อวันก่อนที่ผมได้ลงไปในช่องกับคลิปที่ชื่อว่า Battlefield หก ภาคที่ห่วยแตกที่สุด ผมก็ได้ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผมได้ทำลงไป สิ่งที่ผมได้มองข้าม และสิ่งที่ผมลืมที่จะใส่ใจ สิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมันอยู่ในสายตา แต่จากการทำคลิปวันนั้นทำให้ผมต้องชายตามามองสิ่งเหล่านี้ นั่นก็คือคลิปที่ผมทำนั้น มันทำให้พี่ปอฉองที่ชอบเล่น Battlefield ที่สุดในโลกเกิดอาการไม่พอใจผมเป็นอย่างมาก ไม่สามารถยอมรับความเห็นต่างได้ ไม่สามารถรับความจริงที่ว่าเกม Battlefield นั้นก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ ไม่ยอมรับเมื่อมีคนเห็นต่าง ไม่สามารถอยู่เฉยๆได้ ถ้ามีใครสักคนบอกว่า Battlefield หก นั้นไม่สนุก ไม่สามารถยอมรับได้ว่ามีบางอย่างที่ภาคเก่าๆทำได้ดีกว่าภาค หก ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นอย่างผู้มีวุฒิภาวะและการศึกษาได้ และบางคนอาการหนักถึงขั้นที่ว่าไม่แม้แต่จะเล่นเกมภาคนี้ด้วยซ้ำแล้วยังมาคอมเมนต์โชว์ภูมิบอกว่าผมโง่อีก แต่ตัวเองยังไม่เคยเล่นภาค หก ที่ผมพูดถึงในคลิปด้วยซ้ำอ่ะแม่เจ้า
ไม่อย่ามาว่าเกมที่กูรักนะ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอีกแล้วอ่ะอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลย หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้พูดถึงทุกอย่างที่ผมไม่ชอบในเกม Battlefield หก ไปแล้ว ผมก็คิดว่าคิดเชิงฟาร์มคอนเทนต์เราทำคลิปข้อเสียไปแล้ว งั้นเรามาทำคลิปชมข้อดีกันบ้างดีกว่า เพื่อที่จะได้มีคลิปลงช่องบ่อยๆ แทนที่จะทำคลิปคลิปเดียวไปเลย วันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีและสิ่งที่น่าสนใจของเกมภาคนี้กันครับ จริงๆแล้วมันก็มีข้อเสียปนด้วยแหละ แต่มันมันไม่เชิงข้อเสียหรอกต้องเรียกว่าเรื่องที่น่าเสียดายมากกว่า อย่างแรกเลยสิ่งที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือเรื่องของการที่อาวุธไม่ล็อกคลาส จริงๆ เรื่องนี้จะถูกแบ่งออกเป็น สองฝั่ง ฝั่งที่ชอบอาวุธแบบไม่ล็อกคลาสและฝั่งที่ชอบอาวุธแบบล็อกคลาส ผมจะขอพูดถึงฝั่งที่ไม่ล็อกก่อน ฝั่งที่ไม่ล็อกคลาสแบบผม ผมอะชอบแบบไม่ล็อกคลาสนะ ผมชอบมาก เพราะว่ามันทำให้การเล่นมีความยืดหยุ่นที่สูงมากๆ ตั้งแต่การรับมือกับศัตรูไปจนถึงการจู่โจมศัตรูก็สามารถทำได้ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น ผมจะยกตัวอย่างของความยืดหยุ่นในการไม่ล็อกคลาส อย่างเช่น class support ผมก็จะไปเล่นกับทีมวิ่งเป็นกลุ่ม แต่ผมต้องพก แอล เอ็ม จี ที่ aim down sight ช้าหรือว่า reload ช้า มันมีดีตรงที่กระสุนเยอะและยิงกดศัตรูได้ใช่ไหม แต่ผมกลับอยากเล่นแบบคล่องตัว อยากถือ เอส เอ็ม จี โฉบไปโฉบมาในควัน หรือเล่นแบบจับลูกซองอัดนัดเดียวล้มให้หมดตอนเราลุยไปดึงเพื่อนที่ล้มก็ได้ หรือว่าแบบการเล่นแบบไหนก็ตามที่เราต้องการอ่ะเราทำได้หมดเลย เราสามารถเลือกเล่น sniper ที่อยู่ไกลสุด map แล้ววางกล่องกระสุนเอาไว้ทำให้เรามีกระสุนไม่จำกัด เพราะบางคนจะเล่นปืน snipe เขาก็จะยืนแนวหลังทำให้การยืนแนวหลังคนเดียว มันทำให้ไม่มีคนคอยเติมกระสุนตอนที่กระสุนเราหมด เพราะว่า support เขาไปอยู่แนวหน้ากันหมดแล้ว ซึ่งไอการเล่นแบบนี้ข้อดีของมันก็คือเราสนุกเราได้ประโยชน์เต็มที่ แต่ข้อเสียของมันก็ใหญ่มากๆเลย นั่นก็คือทีมของเราทีมอ่ะไม่ใช่แค่หน่วยเรานะ ไม่ใช่แค่ squad เราคำว่าทีมอ่ะมันคือทั้งทีมทั้ง สามสิบสอง คนเลย อย่าลืมว่า support สามารถชุบทุกคนในทีมทั้งทีมได้เลยนะ ถ้าเราหมกไปเอากระสุนแนวหลังอยู่คนเดียว เพื่อนในทีมก็จะลำบากมาก อันนี้เราก็ต้องชั่งใจเอาว่าจะยอมให้ทีมเล่นยากขึ้นเพื่อความสะดวกส่วนตัวหรือเปล่า แต่ถ้าเรามั่นใจว่าการอยู่แนวหลังของเราด้วย sniper เราสามารถตัดกำลังหรือว่า counter sniper ทีมศัตรูได้ อันนี้ก็จะเป็นการทำประโยชน์ทางอ้อมแทน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของข้อดีข้อเสียในหน่วยของ support ที่เราใช้ความยืดหยุ่นตรงนี้ในการเล่น หรือว่าเราจะเล่นหน่วย recon วางอุปกรณ์ตรวจจับการเคลื่อนไหวแล้วใช้ลูกซองเข้าไปบุกในอาคารแคบๆก็ทำได้ กลายเป็นว่า recon หรือว่าหน่วยสอดแนมจะไม่ได้เป็นแค่หน่วยสอดแนมระยะไกล แต่จะสามารถสแกนพื้นที่แคบๆและซับซ้อนได้พร้อมกับป้องกันตัวได้ในระยะประชิดด้วย และอีกสารพัดวิธีการเล่นที่หลายๆคนจะคิดค้นมันขึ้นมาอีกเยอะแยะมันทำให้เกมหลากหลายและเปิดกว้างมากมันจะตัดปัญหาที่ว่าไม่อยากเล่นคลาสนี้เพราะว่าปืนไม่ถูกใจหรือว่าเราชอบอุปกรณ์ของคลาสนี้แต่อยากเล่นปืนของคลาสนี้มากกว่าอะไรแบบนี้เราก็จะไม่ต้องมาเจออีกแต่ทีนี้เรามาฟังในฝั่งของคนที่ชอบแบบล็อกคลาสบ้างเท่าที่ผมรับรู้มานั่นคือการให้ความสำคัญของคลาสนั้นๆโดยตรงการไม่ล็อกอาวุธมันทำให้หลายๆคลาสไม่มีหน้าที่ที่ชัดเจนสิ่งที่ควรทำก็ไม่ได้ทำหรือทำได้ไม่เต็มที่ด้วยความที่อิสระในการใช้ปืนนั้นไม่ถูกจำกัดทำให้หน้าที่ในแต่ละคลาสนั้นหละหลวมอย่าง recon ถ้าเกิดว่าเราอยู่ระยะไกลการใช้โดรนและการใช้กล้องส่องระบุเป้าหมายมันจะถูกใช้แน่นอนเพราะว่าเราได้เปรียบเรื่องระยะการส่องศัตรูด้วยกล้องและโดรนจะทำได้อย่างปลอดภัยเพราะว่าเราอยู่ในแนวหลังหรือจุดที่ไกลจากการต่อสู้แต่กลับกันถ้าเกิดว่าเราเอา recon ไปบุกระยะประชิดแทนที่จะมี recon คอยระบุตำแหน่งเครื่องบินและรถถังและใช้โดรนบินเพื่อตรวจจับทหารราบมันกลายเป็นว่า recon พกลูกซองไปบูในตึกซะแล้วและคนที่คอยเป็นหูเป็นตาให้ทีมก็จะลดลงด้วยซึ่งสำหรับผมผมก็เข้าใจได้นะแต่ผมชอบการเล่นแบบไม่ล็อกคลาสมากกว่านั่นแหละเพราะว่าการเล่นในเกมนี้มันจะสนุกมากถ้าเกิดว่าทุกคนเล่นตามคลาสของตัวเองและช่วยกันอย่างเต็มที่แต่ถ้าทุกคนต่างคนต่างเล่นมันก็จะกลายเป็นนรกทันทีและการที่เรามีอิสระในการใช้อาวุธนั่นก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยอุดช่องโหว่ตรงนี้แทน feel แบบมึงไม่ทำกูทำเองอะครับถ้าไม่มีใครฮิวหรือชุบผมเลยผมก็จะเล่นหมอเองและจะชุบทุกคนที่อยู่ใกล้ผมหรือว่าเติมของให้คนใกล้ๆแทนในขณะที่ผมใช้ snipe แอบซุ่มไปด้วยส่วนเรื่องของการยิงในเกมภาคนี้ภาคนี้จะใช้การยิงแบบกระจายโดยเวลาที่เราเล็งปืนถ้าเกิดว่าเรายิงออกไป สามถึงห้า นัดแรกจะยังตรงเป้าอยู่ขึ้นอยู่กับชนิดของปืนด้วยแต่หลังจากยิงไปแป๊บเดียวกระสุนก็จะกระจายตัวออกนอกเป้าเล็งหมดเลยกระจายออกแบบไม่มี pattern ไม่สามารถควบคุมได้ถ้าเรากดค้างกระสุนของเราก็จะกลายเป็นเพกาซัสหมัดดาวตกได้เลยกระจายแบบชิบหายโดนทุกอย่างยกเว้นเป้าหมาย ทีนี้ไอการกระจายแบบนี้แหละที่ผมไม่ชอบมามากๆในช่วงแรกเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยจังหวะที่เราลากเป้าได้ตรงเป๊ะแต่กลับไม่ได้ kill เพราะว่ากระสุนกระจายจนไม่โดนเป้าหมายเลยแล้วเขาก็หันมาเคาะเราสามนัดตายแต่พอเล่นไปสักพักก็จะเข้าใจได้ว่าวิธีการยิงที่ได้ผลที่สุดนั่นก็คือการเคาะเป็นชุดจะเห็นได้ว่าตอนที่ผมกดยิงค้างจนหมดแม็กมันเปลืองกระสุนและใช้เวลานานมากแถมตอนเล่นจริงก็ไม่มีใครยืนนิ่งให้ยิงแบบนี้แน่ๆดีไม่ดีเขาจะสวนเราตายด้วยซ้ำแต่พอเปลี่ยนจากการยิงค้างมาเป็นการยิงเป็นชุดมันกลับได้ผลกว่ามากๆในระยะไกลเกินห้าสิบเมตรนั่นก็คือเราจะต้องปรับการยิงการเคาะไปตาม fire rate ของปืนเรานั่นเองบางคนอาจจะไม่ชอบและอาจจะมองว่าการทำแบบนี้มันเหมือนทำให้เราแสดงฝีมือได้ไม่เต็มที่หรือเปล่าแบบว่าเรา reflex เก่งมากเลยแม่นมากลากได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่กระสุนมันดันไม่เข้าให้อะแบบนี้มันไม่ยุติธรรมกับเราใช่ไหมล่ะซึ่งผมเองก็เข้าใจได้ถ้าใครจะรู้สึกแบบนั้นแต่ในอีกมุมหนึ่งการที่ปืนยิงนิ่งเป็นเลเซอร์พอมันมาอยู่ในมือของผู้เล่นระดับปีศาจเขาสามารถใช้ เอส เอ็ม จี รูดหัวระยะร้อยเมตรได้สามารถรูด เอส เอ็ม จี ที่มีอัตรายิงสิบนัดต่อวินาทีแบบหัวเป๊ะๆได้จากระยะไกลลิบผมว่าไม่มีใครอยากเจอคนแบบนั้นนะการบังคับให้ผู้เล่นต้องยิงเป็นชุดผมรู้สึกเหมือนเป็นการเจอกันคนละครึ่งทางของผู้เล่นระดับปีศาจและผู้เล่นระดับรากหญ้าแบบผมมากกว่า คุณยิงแม่นเหมือนจับวาง คุณคุมแรงดีดปืนได้ราวกับปืนนี้เป็นปืนเลเซอร์ที่ยิงเป็นเส้นตรง แต่คุณก็ต้องเว้นช่องว่างเสี้ยววินาทีเพื่อให้ปืน recover การกระจายด้วย และคนที่เล่นไม่เก่งก็ต้องหัดยิงเป็นชุดเพื่อให้ได้สู้คนอื่นได้บ้าง และการยิงเป็นชุดก็ไม่ได้ยิงยากเลย เอาจริงๆ มันไม่ต้องเรียกฝึกด้วยซ้ำมันคือพฤติกรรม มันคือการกระทำเปลี่ยนจากการกดค้างเป็นการกดเป็นจังหวะแช่ปล่อยแช่ปล่อย ง่ายนิดเดียวเองอ่ะทุกคนทำได้อยู่แล้ว และการที่ต้องยิงเป็นชุด มันจะมีช่องว่างตอน recover การกระจายอยู่นิดนึง ช่วงเวลาเสี้ยววินาทีที่คนยิงต้อง recover การกระจาย มันอาจจะเป็นวินาทีชีวิตที่เราต้องวิ่งเข้าที่กำบังได้พอดีด้วย ถ้าไม่มีวินาทีที่ต้อง recover การกระจาย ผู้เล่นระดับปีศาจคงรูดคุณร่วงไปแล้ว ไม่ได้มานอนรีเลือดแน่นอน แต่ถึงจะได้มานอนรีเลือดก็ไม่รอดหรอก เพราะว่า map ภาคนี้โคตรเล็ก หลบตรงนั้นก็มาเจอตรงนี้อยู่ดี map ภาคหกเล็กชิบหาย เหมือนให้คนสมาธิสั้นเล่นน่ะ แบบเกิดมาแล้วไม่เจอคนภายในสามวิมันจะกัดลิ้นตายอ่ะ ไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะ ระบบหนึ่งในภาคนี้ที่ใส่มาแล้วมันดีมากๆ นั่นก็คือการลากเพื่อนร่วมทีม นี่เป็นหนึ่งในสิ่งเล็กๆ ที่สร้างความประทับใจให้ผมมากๆ การลากเพื่อนร่วมทีมเพื่อชุบเพื่อนขึ้นมา เราสามารถทำได้กับทุกคนที่อยู่ในหน่วยเดียวกันกับเรา โดยที่ไม่จำเป็นต้องเล่น class support แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่น support เราสามารถลากทุกคนที่อยู่ในทีมได้เลย ในการเล่น class support นอกจากเราสามารถเติมเลือดเติมกระสุนให้เพื่อนได้ เรายังช่วย recharge อุปกรณ์ต่างๆให้กับเพื่อนได้อีกด้วย การวางกล่อง supply เอาไว้จะช่วยเพื่อนได้เยอะมากๆ บางคนอาจจะคิดว่า support ไม่จำเป็นต้องลากเพื่อนก็ได้ มันก็มีที่ปั๊มหัวใจแล้ววิ่งไปปั๊มได้เลย ไม่ถึงวิก็ลุก คือมันก็ทำแบบนั้นได้แหละ ถ้าเกิดว่าเราหิวแต้มเน้นเอาแต้มอะนะ แต่ถ้าจะให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด จริงๆ เราควรจะประเมินสถานการณ์ด้วยว่าเราควรลากหรือว่าเราควรชุบตรงนั้นได้เลย เพราะถ้าเพื่อนตายในที่โล่งหรือว่าในพื้นที่เปิดที่ sniper ทีมศัตรูสามารถส่องเราร่วงได้ การชุบเพื่อนทันทีด้วยที่ปั๊มหัวใจก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนัก เพราะว่าเพื่อนจะลุกมาแล้วก็จะตายห่าทันทีเลย แต่ถ้าเราเลือกที่จะยอมเสียเวลานิดนึงแลกมากับโอกาสรอดของเพื่อนที่เพิ่มมากขึ้น ผมว่าเราลากเพื่อนเข้าที่กำบังก็น่าจะดีกว่า นอกจากซะว่าช่วยเพื่อนได้แล้วเรายังโคตรเท่อีกด้วย หรือจะเป็นฝั่งของ recon ที่เล่นเป็นหน่วยสอดแนม ผมเป็นคนที่พื้นฐานยิงไม่เก่งอยู่แล้ว ผมจะเน้นการทำประโยชน์ด้วยการช่วยทางอ้อมมากกว่า อย่างเช่นการเล่น support ผมก็ไม่ค่อยยิง ผมเน้นชุบเพื่อนกับเติม supply พอผมเล่น recon ผมก็ยิงไม่แม่น แต่ผมช่วยทีมด้วยการใช้โดรน spot ศัตรู โดยการ spot ศัตรูจะช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะมากๆ แบบเยอะกว่าที่หลายคนคิดเลยนะ เพราะการที่ศัตรูโดน spot นั่นหมายความว่าเพื่อนร่วมทีมของเราจะเห็นตำแหน่งของศัตรูแบบ real time ผ่านทาง minimap และตรงหน้าจอของเพื่อนร่วมทีมที่จะเห็นเป็นจุดส้มๆระบุตำแหน่งของศัตรูได้แบบเป๊ะๆเลย หรือต่อให้โดรนเราพังเราก็สามารถ recharge ใหม่ได้ที่กล่อง supply แต่ถ้าเกิดว่าโดรนพังแล้วไม่มีกล่อง supply ให้เติม ผมก็จะเปลี่ยนไปใช้กล้องระบุตำแหน่งแทน หรือว่าจะเป็นฝ่ายของ Assault ที่ภาคนี้ได้มีการเปลี่ยนอุปกรณ์อย่าง beacon ที่เอาไว้ให้เพื่อนร่วมทีมหรือว่าเราเกิดได้ ในภาคนี้จะย้ายจาก recon มาไว้ที่ Assault แทน ซึ่งสำหรับผมแล้วผมมองว่านี่แหละคือสิ่งที่ดีมากๆ เพราะโดยปกติแล้วการวางจุดเกิดในภาคก่อนๆเราจะวางได้ก็ต่อเมื่อเราเล่นตำแหน่ง recon แล้ว recon อ่ะมันเป็นตำแหน่งที่อยู่ไกลมันเล่นแนวหลัง นอนส่องกล้อง snipe จากจุดปะทะ สี่ร้อย เมตรงี้ เพื่อนเกิดมาก็ไม่คุ้มเพราะว่าเดินกันง่วงแน่นอน แต่พอภาคนี้ย้ายมาไว้ตำแหน่ง Assault ที่มีหน้าที่บุกทะลวงและเข้าจุดปะทะบ่อยที่สุดทำให้อุปกรณ์นี้เหมาะกับตำแหน่งนี้มากๆ เอ๊ะ หรือว่ามันจะเดินไม่ง่วงนะ เพราะว่า map ภาคนี้มันโคตรเล็กยังไงล่ะเพื่อน เอ๊ <laughs> มึงไม่จบเรื่องนี้มึงไม่จบ เข้าปะทะในพื้นที่แล้ววางจุดเกิดเอาไว้ในตำแหน่งที่อับสายตา ถ้าเกิดว่าวางจุดเกิดดีๆ เพื่อนจะมาเติมเราไวมากๆ โหมด Breakthrough ถ้าเกิดว่า Assault ทีมเราวางจุดเกิดได้ดี เราจะโถมกันไม่ขาดเลย ภาคนี้จะมีระบบอัพเลเวลอยู่ด้วย โดยระบบอัพเลเวลที่ว่าคือเลเวลในคลาสของเราในด่านนั้นๆ โดยเลเวลพวกนี้จะอัพให้เต็มอัตโนมัติทันทีที่ EXP ของเราถึงกำหนด และ EXP พวกนี้สามารถเพิ่มได้ด้วยการทำ Objective ของคลาสต่างๆ ในเกมที่เราเล่น อย่าง Recon ก็ spot ศัตรู หรือว่า Support ก็ชุบเพื่อนหรือว่าวาง supply Engineer ก็ซ่อมรถถังอะไรงี้ ของพวกนี้ก็จะช่วยให้เราอัพเลเวลได้เร็วขึ้น และในเลเวลสูงสุดทุกคลาสจะปลดล็อกสกิลที่สามารถกดใช้งานได้ โดยแต่ละคลาสจะมีสกิลที่แตกต่างกันตามนี้ คลาส Assault ก็จะมีสกิลที่ชื่อว่า Rally Squad ที่เมื่อกดใช้จะทำให้เราและเพื่อนในหมู่ที่อยู่ใกล้ๆ ได้รับสถานะอะดรีนาลีนชั่วคราว และจะเพิ่มระยะเวลาขึ้นเมื่อทำการสังหารศัตรูได้ คลาส Engineer จะมีสกิลที่ชื่อว่า Thermal Overdrive ที่เมื่อกดใช้จะทำให้อุปกรณ์ซ่อมแซมของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบ วินาที คลาส Support จะมีสกิลที่ชื่อว่า Restock Ally ที่เมื่อกดใช้จะทำการเติมทรัพยากรต่างๆ และรักษาเพื่อนร่วมทีมใกล้เคียงในระยะเวลา สิบ วินาที และการชุบเพื่อนร่วมทีมจะใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น และสุดท้ายคลาส Recon จะมีสกิลที่ชื่อว่า ยู เอ วี Overwatch เมื่อกดใช้จะทำการเรียก ยู เอ วี มาสแกนรอบตัวเราในระยะ หนึ่งร้อย เมตร และจะทำการ spot ศัตรูเป็นระยะเวลา หนึ่ง นาที สกิลที่ผมพูดมานี่ยังไม่หมดนะ จริงๆยังมีในเกมอีกด้วย แต่ผมหยิบมาแค่ตัวอย่างของสกิลที่กดใช้ เพราะจริงๆแล้ว หนึ่ง สายจะมีสกิลย่อย สาม สกิลอีกที่เป็นสกิล passive สามารถดูในเกมเพิ่มเติมได้ และอีกอย่างหนึ่งอันนี้ดีไซน์เรื่องระบบสกิลประจำคลาสได้ดี นั่นคือการใช้งานของ Active Skill หรือว่าสกิลที่กดใช้ตอนที่เราเวลสูงสุดของคลาสนั่นแหละ สกิลพวกนี้เวลากดใช้ไปแล้วมันจะไม่ใช่การ cooldown แบบนับเวลา แต่มันคือการต้องทำแต้มหรือว่าทำ Objective ใหม่ภายในเกมเพื่อทำการ recharge สกิลเพิ่มเติม นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องกลัวว่าจะมีพวกปลดสกิลแล้วเอาแต่นอนแคมป์รอสกิลรี cooldown แล้วกดทำแต้มให้ตัวเองได้แต้มอยู่ฝ่ายเดียว แต่การทำแบบนี้มันคือการบังคับให้ผู้เล่นออกไปทำหน้าที่ของตัวเอง ถ้าคุณอยากใช้สกิลคุณก็ต้องออกไปทำ objective เพื่อทำแต้มเพิ่มเติม แต่ว่าอันเนี้ยจะขอบ่นหน่อยนึงเรื่องของสกิลประจำตัวของทุกๆคลาสอ่ะผมไม่ได้ใช้เลย อันนี้สารภาพเลยว่าไม่แม้แต่คิดจะใช้หรือไม่แม้แต่คิดจะกดอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นเลย ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่สกิลที่จะสำคัญอะไรขนาดนั้นอ่ะ อันนี้อาจจะต้องภาวนาให้เกมมีการปรับสกิลพวกนี้ให้มีความสำคัญยิ่งขึ้นในอนาคตนะ เพราะว่าผมเองตอนที่เล่นก็ไม่ได้กดใช้เลยเหมือนกัน คือมันไม่ได้มีความสำคัญจนเราต้องโฟกัสอ่ะ ยกเว้นซะว่าแบบเล่นๆอยู่แล้วก็นึกออกอะไรเงี้ย ลองนึกภาพว่าเราเล่น Overwatch ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นก็จะรู้ว่า ulti ตัวละครนั้นสำคัญมากๆ เพราะว่าแต่ละตัวมันสร้างจังหวะและพลิกเกมได้เลย แต่กลับกัน Active Skill ของเกมภาคนี้ที่เราอุตส่าห์บากบั่นทำ Objective จนได้มา เรากลับไม่ได้สนใจที่จะใช้มันด้วยซ้ำเพราะมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรขนาดนั้น ก็เลยมองว่ามันน่าเสียดายไปนิดนึงในส่วนนี้ แต่ถ้าถามว่าไม่ปรับเลยผมแคร์ไหม ผมก็ไม่แคร์ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้กดใช้มันเหมือนกันตามที่บอกไป แล้วก็ที่ยกตัวอย่าง Overwatch มาเนี่ยไม่ได้จะให้ Active Skill ในเกมนี้มีความสำคัญระดับพลิกเกมได้นะ ผมหมายถึงว่าผมอยากให้เกมมันทำให้เรารู้สึกว่า skill พวกนี้มันน่าใช้ อยากให้มันสร้างแรงจูงใจให้ผู้เล่นได้กดใช้ skill กันบ่อยๆ เพราะระบบนี้เป็นระบบใหม่ในซีรีส์นี้ ถ้าเป็นระบบใหม่ที่ใส่มาทั้งที แต่คนดันเมินไม่มีใครกดใช้เลย มันก็น่าเสียดายแย่ นี่คือต้องมานั่งอธิบายเพิ่มให้พวกสมองไม่พัฒนาที่เข้าใจว่าผมอ่ะอยากให้ Active Skill มันกดแล้วพลิกเกมได้แบบ Overwatch อีกอ่ะ กูเอื้อเฟื้อพวกมึงขนาดนี้เลยอ่ะเพื่อน แล้วถ้าจะบอกว่า มึงไม่กดแต่กูกดเว้ย มึงไม่กดเองมึงอย่าหลอนว่า skill ไม่มีความน่าใช้ ก็มึงอ่ะไม่กดเองแต่กูตอนกูเล่นกูกดว่ะไอ้น้อง อ่ะ ก็ก็อาจจะเป็นแบบนั้น หรืออาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ ก็ถ้ากดกับไม่กดแล้วมันไม่ได้พลิกแพลงอะไรอ่ะ มันก็จะมีไปทำไมอ่ะ มันน่าเสียดายจริงๆนะ ถ้ามีแล้วแบบมันไม่น่าใช้ขนาดนั้นอ่ะ ยกตัวอย่างเช่น Active Skill ของ Class Engineer ที่ทำให้อุปกรณ์ซ่อมแซมซ่อมแซมได้แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันฟังเหมือนดีใช่ไหม ในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานเลือดปิ่มๆเนี่ยเรากดใช้ skill เพื่อเร่งซ่อมไม่ทัน Engineer ทีมศัตรูที่กำลังจะยิงนัดต่อไป ว้าว ฟังดู hero moment จัดๆเลย กด skill save รถถังไว้ได้เว้ย แต่พอเล่นจริงอ่ะ Engineer สามสี่ คนอ่ะยืนจุ่มตูดรถถังอ่ะอะไรสะกิดนิดสะกิดหน่อยมันรุมซ่อมกันจนรถถังแม่งจะอีโวเป็นพวก Decepticon ไหนชิบหาย คือ เวลาพูดจริงกับเวลาเล่นจริงมันคนละอย่างกันไงนึกออกไหม ผมยังยืนยันเหมือนเดิมว่าถ้าเกิดว่าเกมปรับให้ skill พวกนี้ส่งผลกับทีมมากขึ้นไม่ต้องถึงขั้นพลิกแพลงเกมก็ได้แค่ให้ผู้เล่นรู้สึกว่าอย่างน้อยในสถานการณ์คับขันการกดใช้ Active Skill จะช่วยให้อะไรๆง่ายขึ้นสักนิดนึงก็พอแล้วการพังของสิ่งปลูกสร้างในภาคนี้สำหรับผมก็ยังทำได้ดีหรืออาจจะดีขึ้นด้วยซ้ำมันจะมีการพังทลายหลายรูปแบบทั้งกำแพงเล็กๆที่พังแบบทีละครึ่งไปจนถึงพังได้ทั้งแผงหรือตึกก็จะมี pattern การพังที่อยู่ในระดับที่จะเปลี่ยนแปลงพื้นที่การเล่นไปเลยแต่จะไม่ใช่ทุกตึกและไม่ใช่ทุกอย่างที่จะพังได้บางสิ่งบางอย่างในฉากจะยังคงเป็นจุดป้องกันที่ไม่สามารถทำลายได้เพื่อให้มัน balance กับการเล่นด้วย และการพังของตึกสังเกตได้ง่ายๆก็คือตึกไหนที่พังได้เวลารับ damage มันจะมีการเปลี่ยน texture ไปเลยส่วนอันไหนพังไม่ได้ก็จะมีแต่ร่องรอยของระเบิดและ texture ไม่เปลี่ยนภาคนี้ผมชอบใช้ค้อนปอนเอาไปทุบกำแพงทุบจุดต่างๆให้มันแหว่งแบบพังไปเลยอ่ะแต่ไม่ให้มันส่งเสียงรบกวนมากเจาะเป็น Fortnite เลยอ่ะตอนนั้นอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าตึกภาคนี้มันก็ไม่ได้ถล่มในระดับที่พังคลืนลงมาทั้งตึกนะมันพังก็จริงแต่มันยังมี pattern การพังให้เห็นอยู่อ่ะแต่อย่าเพิ่งตกใจไม่ใช่ทุก map ที่จะพังได้นิดๆหน่อยๆ map มันพังจนเหลือแต่โครงอ่ะมันก็มีให้เห็นเหมือนกันอย่างด่าน Operation Firestorm ผมได้ทำการสวมบทบาทเป็นวิศวกรโรงทานและได้ทำการแทะโกดังหรือว่าโรงงานอะไรสักอย่างในด่านจนเหลือแต่โครงเหมือนกับโครงไก่พื้นที่หลังคาแทบไม่เหลือให้ sniper ได้นอนเล่นไม่เหลือซากไว้ให้ลูกเมียได้ไว้ทุกข์เป็นซากตึกที่โคตรน่าสังเวชหน้าตาอุบาทมากนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ภาคนี้ได้ใส่ใจในส่วนนี้มากๆเช่นกันใครที่ผิดหวังที่มันพังไม่ได้แบบบางเกมหรือว่าพังแล้วทำไมต้องเหลือแต่โครงด้วยเอาแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเหอะซากแบบนี้มึงขึ้นไปทำอะไรข้างบนก่อน และนอกจากนี้การพังตึกเราก็รู้ๆกันว่ามันต้องใช้ระเบิดและใช้แรงระเบิดในการทำความเสียหายกับสิ่งปลูกสร้างแต่ในภาคนี้จะมีอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆให้เราได้เลือกใช้ในการทำร้ายปูนที่ไม่มีทางสู้อย่างคลาส Engineer ก็จะมี อาร์ พี จี ที่ทำ damage กับสิ่งปลูกสร้างได้มากเป็นพิเศษชนิดที่ยิงแค่ หนึ่งถึงสอง ลูกอาคารก็ถล่มลงมาเป็นชั้นได้เลย หรือระเบิดก็จะมีระเบิดที่เอาไว้เขวี้ยงใส่รถอันนี้ปาให้ตายตึกก็ไม่ถล่ม แต่ถ้าเราใช้ระเบิดมืออันนี้ก็ได้ผลเหมือนกันแต่อาจจะหลายลูกหน่อยเพราะว่าพื้นฐานมันไม่ได้มีเอาไว้ให้พังตึกตั้งแต่แรกหรือจะเป็นเค้กชาเขียวของคลาส Engineer ก็ได้ผมลองเอาไปวางบนพื้นแล้วไล่ยิงดูก็สามารถพังสิ่งปลูกสร้างได้เหมือนกัน การแต่งปืนในภาคนี้จะใช้ระบบแต้มที่จะมีสูงสุดที่หนึ่งร้อยแต้มและของแต่งปืนแต่ละกระบอกก็จะมีแต้มที่ต้องใช้ต่างกันเรื่องการแต่งปืนในภาคนี้ผมไม่ค่อยมีอะไรจะชื่นชมมันเท่าไหร่เพราะว่าสำหรับผมมันคือเฉยๆค่อนไปทางน่าเบื่อด้วยซ้ำด้วยเหตุผลบางประการในเกมภาคนี้การปลดปืนและปลดของแต่งมันทำออกมาได้ลำบากยากเข็นมากๆใช้เวลานานมากกว่าจะปลดปืนสักกระบอกและใช้เวลานานขึ้นไปอีกสำหรับการปลดของแต่งในปืนแต่ละกระบอกคือทุกกระบอกอ่ะมันก็มีข้อเสียที่แตกต่างกันอย่างปืนกระบอกนี้ เอส ซี ดับเบิลยู สิบ เป็น เอส เอ็ม จี ที่แรงที่สุดในหมู่ เอส เอ็ม จี ด้วยกันโดย เอส เอ็ม จี ทุกกระบอก damage เฉลี่ยจะอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า damage ไม่เกินนี้มีแค่ เอส ซี ดับเบิลยู สิบ เท่านั้นที่ทำ damage สูงเทียบเท่า Assault Rifle นั่นก็คือ สามสิบสาม damage แต่กระสุนมันให้มาน้อยมากแค่ สิบห้า นัดเองเวกเตอร์ที่ว่าน้อยแล้วยังมีกระสุนอยู่ที่ สิบเจ็ด นัดซึ่งนั่นยังนับว่าอยู่ในชะตากรรมเดียวกับ เอส ซี ดับเบิลยู สิบ เลยนั่นก็คือเรื่องของกระสุนเริ่มต้นที่ต่ำจนน่าใจหายแล้วปัญหามันคืออะไรอ่ะก็ในเมื่อ เอส ซี ดับเบิลยู สิบ กระสุนน้อยก็จริงแต่ damage สูงมากเลยนะและเวกเตอร์เองก็มีอัตราการยิงสูงที่สุดใน เอส เอ็ม จี ด้วยแบบนี้มันก็ถูกแล้วนี่มันก็ต้องมีการ balance กันไงไม่งั้นตายห่าพอดี เอส เอ็ม จี ยิงแรงเท่า Assault Rifle แล้วกระสุนเยอะอีกปลดแล้วก็เท่บดีเอออันนี้ผมเห็นด้วยผมไม่เถียงเลยถ้าคิดว่าเขาทำแบบนี้เพื่อต้องการ balance ปืนผมเห็นด้วยและของแต่งปืนอย่างแม็กกระสุนที่ทำให้การเพิ่มจำนวนกระสุนจาก สิบห้า เป็น ยี่สิบห้า นัดมันคือของแต่งที่เรียกว่าสามารถกลบจุดด้อยของปืนนั้นได้ทันทีเลยแต่ที่ผมไม่เห็นด้วยคือการปลดของแต่งปืนที่บ้าระห่ำด้วยเหตุผลที่ว่าปืนมันเวลขึ้นยากมากๆคือพูดตรงๆนะ สิบห้า นัดเนี่ยเวลาเล่นจริงอ่ะมันไม่ได้ยิงนัดละ สามสิบสาม damage เสมอไปนะหักลบระยะหักลบจุดที่มันยิงมันตกลงไปเยอะเลยนะนั่นหมายความว่า สิบห้า นัดนั่นคือเฉลี่ยว่าหนึ่งแม็กได้หนึ่ง kill แน่นอนยกเว้นว่าศัตรูมันมาติดติดกันอันนี้แม็กละสองตัวสามตัวมันก็ยังเคยยิงได้บ้างอยู่ประปรายแต่ถ้าให้พูดกันแบบแฟร์ๆผมไม่ติดนะที่ต้องฟาร์มเวลปืนให้เยอะๆหรือเอาของแต่งดีๆไปไว้ท้ายๆอ่ะอันนี้ผมไม่ติดเลยเพราะว่า Call of Duty มันก็ทำแต่เกมนั้นมันฟาร์มสนุกไงบางปืนอ่ะเวลตันที่ห้าสิบนี่ฟาร์มกันตาแตกแต่ผมก็ยังสนุกอ่ะแต่ถ้าจะบอกว่าไม่นะเวลปืนขึ้นง่ายนะผมเล่นด่านหนึ่งนี่ขึ้น สองสาม เวลเลยนะพี่ชายกระจอกเองหรือเปล่ายิงคนไม่ได้ไงปืนก็เลยไม่ขึ้นเวลอ่ะเออมึงครับเอ้ยน้องครับ สี่ห้า เวลแรกอ่ะขึ้นง่ายง่ายอย่างกระเสก อี เอ็กซ์ พี เลยแต่ช่วงหลักสิบเป็นต้นไปอ่ะมันเริ่มเหนียวแล้วครับน้องนะเวลอย่างเหนียวเลย ถ้าน้องๆเอาเวลต้นๆมาอ้างกับเวลท้ายๆที่ต้องใส่ อี เอ็กซ์ พี เยอะๆในการอัพเนี่ยพี่จะเอาไม้ตียุงตีปากนะครับน้อง แต่คิดว่าหลังจากนี้ปัญหาการฟาร์มอะไรแบบนี้ก็คงจะหมดไปในไม่ช้าแหละ เพราะว่าผมเองก็ได้ยินมาว่าจะมีการปรับเลเวลปืนในช่วงต้นให้ขึ้นง่ายกว่าเดิมด้วย แต่ผมไม่มั่นใจว่าจะปรับช่วงไหนหรือว่าปรับไปแล้ว เพราะว่าปัจจุบันนี้ผมใช้ปืนเวลสูงๆเล่นเลยไม่ได้ดูช่วงต้นว่ามันง่ายขึ้นหรือว่ามากขึ้นเท่าไหร่ หลังจากนี้ก็จะเป็นส่วนท้ายและเนื้อหาในช่วงนี้จะเป็นจับฉ่ายพูดถึงสิ่งต่างๆที่ผมอยากจะพูดเป็นหัวข้อเล็กๆแทนที่จะเป็นหัวข้อแบบหมวดใหญ่ๆแบบก่อนหน้านี้แทน เรื่องบอทผมบ่นไปในคลิปที่แล้วอ่ะ ตอนนี้โหมดบอทกลับมาแล้ว แต่จะไม่ได้อยู่ในโหมด Training Ground แต่จะเป็นโหมด Multiplayer ที่ชื่อว่า Casual Breakthrough แทน เท่าที่ผมสังเกตดูมันไม่มีรูปนาฬิกาอยู่ตรงโหมด ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นโหมดถาวรที่สามารถเล่นกับบอทฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ปืนได้ โดยจะมีคนอยู่ด้วยฝั่งละหกคนมั้ง นอกนั้นก็จะเป็นบอทหมดเลย footage ที่เห็นในคลิปนี้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มาจากโหมดนี้แหละ เล่นชิวๆไว้คุ้มตังสองพันซะหน่อย ส่วนโหมด Battle Royale ผมชอบอย่างหนึ่งคือ ผมชอบภาพของโหมดนี้มาก สีสันสดใสไม่อึมครึม ผมอยากให้เกมหลักสามารถเลือกภาพแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ ผมชอบเกมที่ภาพมันสว่างๆสีสดๆแบบภาคภาคอะไรนะ ภาคที่แล้วอ่ะ เออผมไม่พูดชื่อดีกว่าเดี๋ยวไอ้พวกเชี่ยนี่มันอกแตกตายเวลาได้ยินเลขแบบเลขสองเลขศูนย์เลขสี่เลขสองอ่ะ แล้วไม่ต้องมาไล่ผมไปเล่นนะไอ้เม้นควายควายเม้นปัญญาอ่อนแบบเนี้ยเก็บแรงไว้เหลาหนอนดีกว่าน้อง อ่ะพูดมาถึงตรงนี้ ผมขอชี้แจงเนื้อหาบางส่วนก่อน แก่ใครก็ตามที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก อาจจะงงว่าผมแซะใครนักหนาวะ แบบฟังรีวิวอยู่ดีๆ มันแวะไปด่าใครก็ไม่รู้อ่ะ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปอะครับ ว่าผมทำคลิปบ่นถึงเกม Battlefield ไปเมื่ออาทิตย์ก่อน แต่เหล่าผู้ศรัทธาใน Battlefield หก เขารับไม่ได้ เขาไม่พอใจที่ผมไม่ชอบ และพวกเขาก็ไม่พอใจมากๆ ที่ผมยกตัวอย่างภาค สองศูนย์สี่สอง มาเทียบ อุ้ย เผลอพูดชื่อไปซะแล้ว มีใครตายปะเนี่ย หลายๆคนเลยมาถล่มคลิปผมกันร้อยกว่าคอมเมนต์ เพราะว่ารับไม่ได้ที่รู้ว่าบนโลกใบนี้มีคนกำลังวิจารณ์เกมที่เขารัก หลายๆคนคอมเมนต์กันแบบว่าแบบเหมือนกับว่าผมไปฆ่าพ่อเขาตายอ่ะอ่ะได้พูดตรงๆอ่ะเออเขาคอมเมนต์กันขนาดนั้นเลย บางคนบอกว่าผมโลกหมุนรอบตัวผมบ้าง บางคนบอกว่าผมใช้วาจาไม่เหมาะสมบ้าง แต่แต่ตัวเองอ่ะไม่ได้ดูเลยนะ ว่าตัวเองคอมเมนต์อะไรใส่ผมอ่ะคือคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับผม แล้วเขาเลือกที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันแบบคนมีวุฒิภาวะมีการศึกษา มันก็มี แต่มันมีไม่กี่คอมเมนต์ ซึ่งผมเคารพและประทับใจในตัวพวกเขามากๆ แต่คนที่มาคอมเมนต์แบบโกรธผมมาจากหน้าปากซอยอ่ะแล้วกะมาจะด่าให้ผมร้องไห้น้ำตาไหลซิกๆอ่ะไอ้แบบเนี้ยไม่มีเหตุผลที่ผมจะคุยดีด้วย คุณเรื้อนมา ผมก็เรื้อนกลับ มันก็แค่นั้นเลย และทุกคนสามารถกลับไปดูคลิปเก่าผมแล้วอ่านคอมเมนต์ได้เลย ผมไม่เคยเริ่มต้นหยาบกับใครก่อน ใครที่ไม่เห็นด้วยแล้วคอมเมนต์ดีๆ ผมก็ไม่เคยว่าเลย และพวกคุณก็น่ารักมากๆด้วย ส่วนใครที่เรื้อนมาตั้งแต่เริ่ม ด่าผมมาตั้งแต่เริ่ม ผมก็ไม่อยู่เฉยๆนะ เพราะว่าผมไม่ใช่พระอิฐพระปูน ผมเองก็โต้ตอบสนุกสนานกันไป ในตอนที่คลิปนี้ลงหลายๆคนที่เล่นโซเชียลหรือว่าตามเพจข่าวเกมดังๆ ก็น่าจะได้เห็นข่าวเกี่ยวกับ feedback เกมและการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นของเกมอย่าง Battlefield ผ่านตากันมาบ้าง แล้วเรื่องพวกนั้นที่จะมีการปรับเปลี่ยนและมี feedback อ่ะมันคือเรื่องเดียวกันกับที่ผมพูดในคลิปก่อนหน้าด้วย พูดก่อนจะมีข่าวด้วยซ้ำแต่ติ่งเขารับไม่ได้อะดิเลยมาลงที่ผมตลกชิบหาย และคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ หากเพื่อนๆชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ แต่ถ้าไม่ชอบไม่เห็นด้วยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เหมือนกันครับ ผมฟังแน่นอนไม่ใช่ไม่ฟังคอมเมนต์ที่คุยกับผมดีๆอ่ะเพราะว่ายังไงซะพวกติ่ง Battlefield หน้าโง่อ่ะมันฟังไม่ถึงตอนนี้หรอกครับ มันคงกด dislike คลิปผมรอไว้นะแต่เห็นคลิปลงนั่นแหละ เออ แล้วนี่ผมต้องอธิบายไหมว่าติ่ง Battlefield หน้าโง่เนี่ยคือคนประเภทไหน แยกออกกันไหมระหว่างคนที่รักและชอบ Battlefield กับติ่ง Battlefield หน้าโง่อะต้องให้ผมอธิบายไหม ผมว่าไม่ต้องเนอะทุกคนคงจะเข้าใจกันแล้วอะและผมก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะฟังแค่รีวิว แต่ดันมาเจอผมผสมโรงด่าเด็กน้อยที่ไหนก็ไม่รู้จนงงและสับสนกับเนื้อหาไปหมด อันนี้ผมก็ต้องขอโทษจริงๆครับ แบบขอโทษที่ทำให้เสียอรรถรสคลิปหน้าอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ ถ้าคลิปนี้ไม่โดนพวกเด็กๆตามมาด่านะ แต่ก็นั่นแหละครับ ผมอะต้อนรับเสมอสำหรับติ่งทั้งหลาย อยากมาก็มาได้เลยนะฮะผมไม่กลัวอยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยนั่นใครอะ เฮ้ยเข้ามาทำไมอะเฮ้ยเฮ้ย อู้อู้อู้ไม่ใช่มาตรงนี้กูอู้อ้าวโดนยึดตูด